ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปที่ผ่านมานะครับแอดก็ได้ อ่า เอาหาหน่วยล่างเนาะแล้วก็จับคู่สองตัวล่างตรงแล้วก็ได้ตัดไว้บ้างบางส่วนแล้วนะครับผม คลิปนี้แอดก็จะพามาหาเลขเด่นแล้วก็จับ คู่ชนกับ เด่นล่างชนแต้มรวมนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับผม ก่อนจะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมาแอดได้เอาเด่นล่างเนาะมาชนกันสามสูตรสี่สูตรหลุดหนึ่งสูตรเนาะ อันนี้เยินยาวมากนะครับเกือบสามปีแต่ทีนี้ ถึงยังไงเอ่อแอดก็จะ ไม่ชนครบเนาะงวดนี้เมื่องวดที่ผ่านมาชน มันชนเด่นอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งที่เด่นเนาะรองเก้า แปด สอง เก้ามาเนาะออกเจ็ด เก้า เก้ามา แต่งวดนี้แอดทำไว้แอดจะเอา อ่าเอาสองสูตรเนาะคือสูตรนี้กับสูตรนี้เลือกเอามาชนกันอันนี้ก็คือเดินยาวเหมือนกัน ต่างคนต่างเดินยาวนั่นแหละแต่ทีนี้จะเอาแค่สองสูตรชนกันก่อนในงวดนี้นะจะไม่ชนกันเยอะ นะครับผม สูตรที่หนึ่งนะครับก็คือสูตรนี้นะครับผม ย่อเอาย่อลงมาแบบนี้นะ ก็คือใช้นะครับหลักแสนบวกหน่วยข้อสี่ นะได้เท่าไหร่บวกสองคงที่นะครับผม นี่แอดเลยย่อเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวลงมาเนาะ นี่ ผลลัพธ์จากการคำนวณสูตรแรกจะได้เลขอยู่หกตัวนะครับผมบางบางงวดก็ มาสองตัวบางงวดก็มาตัวเดียวแต่ที่แน่ๆคือมาหนึ่งตัวเนาะ นะก็เดินเดินยาวนะครับสี่สิบกว่างวดอยู่นะครับ แต่ทีนี้แอดเอามาชนงวดนี้จะเอามาชนกันแค่สองสูตรนะครับผมแอดเอามาวางไว้นะครับเผื่อเดินต่อจะได้ มีพื้นที่นะได้ได้ได้เขียนต่อไปเอามาวางไว้สิบ งวดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดเอามาวางตั้งแต่งวดออกหกสามนะครับทำจากงวดหกเออทำจากงวดสี่สี่เนาะ ใช้หลักแสนในงวดนั้นหลักแสนเป็นเก้าในงวดนั้นเนาะหน่วยคอสี่เป็นสอง สองคงที่ก็คือแดงๆนี้นะงวดนั้นออกบวกกันก็จะได้เท่ากับเก้าบวกสี่ได้สามเนาะเอาสามมาวางแบบนี้เนาะแล้วก็สามบวกไปสอง ก็จะได้ห้า ห้าแล้วไล่ไปหก เจ็ด แปด เก้าอ่าในงวดนั้นออกหก สาม มาทั้งสามแล้วก็หกนะครับผม งวดต่อมาออกหนึ่ง สี่ก็มีหนึ่งกับสี่นะครับงวดต่อมาออกเก้า หนึ่ง มีหนึ่งนะครับแปดห้ามีแปด แปดเก้ามีเก้า หกหนึ่งมีหก ศูนย์เก้ามีศูนย์ สี่สามมีสี่ อ่าเข้าบางครั้งก็เข้าหลักสิบบางครั้งก็เข้าหลักหน่วยเนาะเป็นเลขเด่นไม่ปักหลักนะครับ ออกสี่สามมีสี่ออกเจ็ดเก้ามีเก้าออกเจ็ดแปดมีเจ็ดออกเก้าศูนย์ มีศูนย์ออกเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมานะมีเจ็ดมีเก้านี่มาสองตัวงวดนี้นะครับผมหลักแสนก็คือเก้าเนาะรางวัลออกที่เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปดเนาะหลักแสนคือเก้า อ่าหน่วยข้อสี่ก็คือศูนย์เนาะหน่วยข้อสี่ก็คือครั้งที่สี่นั้นออกสองศูนย์ศูนย์นะครับก็คือศูนย์บวกสองคงที่ก็จะได้เท่ากับเก้าบวกสองได้หนึ่งเอาหนึ่งมาวาง บวกสองคงที่อ่าก็จะได้สามแล้วไล่ไปสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมสูตรที่หนึ่งนะได้เลขเด่นล่างหกตัวอยู่ที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม แล้วสูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองใช้หลักพันบวกสิบบนบวกสิบคอสามคูณสามบวกสิบคอสี่ลบสองนะครับผมก็คือสูตรนี้นะก็คือสูตรนี้สูตรที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ก็คือสูตรนี้นะครับผม แสนบวกหน่วยบวกสองนะ แล้วสูตรที่สองก็คือตัวนี้นะครับผมนี่ ผลลัพธ์การคำนวณได้เลขห้าตัวนะ <coughs> ใช้พันบวกสิบบนบวกสิบคอสาม สามครั้ง อ่าสามครั้งก็คือคูณสามนั่นแหละแล้วก็สิบข้อสี่หนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยลบสองนะครับผมแอดก็เลยลอกออกมาวาง เหมือนกันนะครับลอกมางวดเอาเอามาใส่หน้ากระดาษนี้งวดเดียวกันแต่ความยาวของเขายาวยาวพอกันนะ ออกหกสามมีสามนะครับออกหนึ่งสี่มีสี่นะออกเก้าหนึ่งมีหนึ่งนะเข้าหลักสิบหลักหน่วยบ้างสลับกันนะครับเก้าห้ามีกะมีห้าแปดห้ามีห้า แปดเก้ามีแปดมีเก้า หกหนึ่งมีหก ศูนย์เก้ามีศูนย์ สี่สามมีสี่มีสาม เจ็ดเก้า <coughs> มีเก้า เจ็ดแปดมีเจ็ดมีแปด เก้าศูนย์อันนี้มีเก้ามีศูนย์ เจ็ดเก้าอันนี้มีเก้าวันนี้นะครับผมวันนี้หลักพันก็คือสามเนาะรางวัลออกเก้า สี่ สาม สามคือหลักพันนะครับผมสิบบนคือเก้าเนาะออกเก้า แปด สิบบนคือเก้า แล้วทีนี้สิบข้อสามรางวัลครั้งที่สามออกที่ออกหนึ่ง ห้า สี่เนาะ บวกกันสามครั้งก็สาม ห้า สิบห้าบวกแล้วค่อยเอามาวางนะครับผมนะ บางครั้งบางทีบางท่านอาจจะเห็นมันไม่ตรงกันนะเผื่อได้ย้อนดูจะไม่ว่าก็คือ เราคูณเสร็จแล้วหรือว่าบวกกันเสร็จแล้วค่อยเอามาวางนะตำแหน่งนี้นะ อ่าก็คือหนึ่ง ห้า สี่ สาม ห้า สิบห้านั่นแหละก็คือเอาห้ามาวางนะครับผมแล้วทีนี้บวกด้วยสิบคอสี่ อ่ารางวัลครั้งที่สี่ก็ออกสอง ศูนย์ ศูนย์อ่าหลักสิบก็คือศูนย์นะครับผมลบด้วยสองนะ วันนี้นะครับก็จะได้เท่ากับอ่าสอง สามบวกเก้าได้สองเนาะสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดลบสองเหลือห้าอันนี้ไล่ไปเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้านะห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอาสองสูตรพอนะครับ ก็จะได้เด่นล่างชนสองสูตรนี่เอามาเรียงไว้นะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับผม เราจะได้รู้จังหวะการเดินของเขาเขาเดินไปเดินมาแบบไหนนะครับผม นี่นะสูตรนี้สูตรแรกได้หกตัวสูตรที่สองได้ห้าตัวชนกันบางครั้งก็ห้าตัวบางครั้งก็ชนสองตัวนะครับผมนะ ออกหกสามตัวชนชนสูตรที่เอามาวางนี้นะชุดที่เอามาวางงวดนั้นชนที่สามแล้วก็ห้านะครับผม ออกหกสาม สามเข้าหลักหน่วยถูกต้อง ออกหนึ่งสี่นะครับงวดต่อมาชนสองสูตรนี้ชนกันมีสามแล้วก็สี่ สี่เข้าหลักหน่วยถูกต้องนะ งวดต่อมาสองสูตรนี้ชนกันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ออกเก้าหนึ่งอ่าหนึ่งมาหลักหน่วยนะครับผมงวดต่อมา สองสูตรนี้ชนกันที่หนึ่งแล้วก็สองออกแปดห้าอ่า ผลปรากฏว่าตัวชนไม่มานะครับผมนะนี่ที่แอดอยากจะให้ดูเพราะว่าเราจะได้รู้จังหวะเขานะครับผมเพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับ <coughs> จริงๆแล้วนะ เกือบจะทุกงวดนะ เกือบเกือบจะทุกงวด สามารถจับคู่กันได้เลยนะครับผมนี่ยังออกหกสามนี่นี่ก็มีสามนี่ก็มีหก ออกหนึ่งสี่นี่นี่มีหนึ่งนี่ก็มีสี่ออกเก้าหนึ่ง อ่าแต่นี่มาตัวชนเนี่ยก็คือเกือบจะทุกงวดเขาจะมาข้างละตัวเลยประมาณนี้แต่ที่นี่แน่ตัวชนมาแต่งวดนี้ตัวชนไม่มาอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งนี้มาหนึ่งตัวมาที่แปดฝั่งนี้มาหนึ่งตัวมาที่ห้านะ ตั้งแต่งวดนั้นมาเขาก็เริ่มเดินคงที่อ่ามาที่ตัวชนนะครับผม นี่เผื่อไว้นะครับเผื่อบางท่านนะ ดูแล้วนะเผื่ออยากจะเอาไปจับคู่ก็ลองดูนะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะมาบ่อยนะมามาแบบจับคู่นะครับผม ออกแปดเก้านะครับชนกันสองตัวเก้ากับห้า เก้าเข้าหลักหน่วยนี่เห็นไหมก็มีเก้ามีแปดเห็นไหมออกแปดเก้างวดต่อมาชนกันที่ห้าตัวเลยชนที่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ออกหก หนึ่งมาที่หกนะมาที่หก งวดต่อมาออกศูนย์ เก้าตัวชนศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาที่ศูนย์นะหลักสิบนะครับผมงวดต่อมาออกสี่ สามชนกันสอง สี่ ห้า หก สี่เข้าหลักสิบ งวดต่อมาชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า เก้าเข้าหลักหน่วยออกเจ็ด เก้านะ งวดต่อมาชนที่เจ็ดและเก้า เก้า สอง ศูนย์นี่ชนที่เจ็ด เก้าชนสองตัวออกเจ็ด แปดนะเจ็ดเข้าหลัก หลักสิบนะครับผม งวดต่อมาออกเก้า ศูนย์เนาะชนที่สองตัวศูนย์ หก ศูนย์เข้าหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะครับผม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองที่ชนกันออกเจ็ด เก้า เก้าเข้าหลักหน่วยนะครับผม อันนี้เขาเดินมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าย้อนหลังแม่นเหลือเกินไม่ใช่นะอันนี้คือแอดได้ใช้มาตลอดนะครับแค่ไม่ได้เอามาชนกัน อ่าสองสูตรเฉยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าใครที่ติดตามเนาะก็จะเห็นถ้าเคยได้ดูก็จะเห็นว่าแอดได้ลงเด่นล่างเด่นล่างแล้วก็เด่นบนทุกงวดนะครับผมแล้วก็เด่นล่างก็ยังเดินต่อเด่นบนก็ยังเดินต่อนะครับผม แล้วทีนี้แค่แอดเพิ่งแยกสอง สองสูตรนี้ออกมาชนกันในงวดนี้ให้ดูเฉยๆนะครับผมจริงแล้วเขาก็เข้าต่อเนื่องมานั่นแหละนะครับ ไม่ใช่เพิ่งทำนะครับใช้แล้วก็ใช้งานมาใช้งานจริงมาแล้วด้วยนะครับผมแต่บังเอิญว่าในงวดนี้เอามาชนกันแล้วตัวที่ชนจะมาให้ไหมแค่นั้นแหละนั่นคือเรื่องของอนาคตนะครับเนาะ เนี่ยที่บวกกันได้เนาะสูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งไม่มีสามไม่มีสี่ไม่มี ห้า ห้าชนหนึ่งตัวหก หกชนอีกหนึ่งตัว เจ็ด เจ็ดอ้าวเจ็ดชนอีกหนึ่งตัวนะครับผมไม่มีเนาะอันนี้มีเก้าก็ไม่มี เพราะฉะนั้นชนกันที่สามตัวนะงวดนี้ชนกันที่ห้า หก เจ็ดนะครับผมนะห้า หก เจ็ดจะมีมาให้เห็นไหมนะครับในเลขเด่นล่างนะครับผม แล้วทีนี้แต้มรวมนะครับผมแต้มรวมสองตัวล่างอ่า ก็เลือกเอาที่มันเดินต่อเนื่องนะปกติก็จะชนกันสี่สูตร ห้าสูตรบ้างแล้วค่อยเอามาวางนะครับผมอย่างที่แอดได้ทำในคลิปที่ผ่านมานะครับในคลิปที่ผ่านมาก็คือ มันเป็นชุด ชุดเต็มที่มันตัดออกไปแล้วสองตัวเนาะที่จะเห็นได้ว่า นี่เนาะที่จะเห็นได้ว่าแต้มรวมเนาะ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกนะแล้วที่แอดบอกว่าสี่กับหกมันติดดับนั่นแหละที่แอดระบายไว้แต่แอดไม่ได้ทิ้งอันนี้ในในคลิปที่ผ่านมานะที่ตอนที่เอามาชนนะ <coughs> มันก็เลยแอดเลยไฮไลท์ไว้ให้ดูว่า <coughs> ศูนย์ สอง สาม ห้านี้เป็นเด่นแต้มเด่นนะ สี่กับหกนี้เป็นแต้มรองนี่แหละแล้วทีนี้ในงวดนี้ในคลิปนี้แอดก็เอามาชนกันให้ดู แล้วทีนี้ ก็เลยมันก็จะอาจจะไม่มีสี่กับหกให้เห็นนะ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับอันนี้จะเอาชนสามสูตรนะ สูตรที่หนึ่งใช้แสนบวกพัน สิบอ่าสิบล่างแล้วก็หน่วยข้อหนึ่ง แล้วก็ร้อยข้อสอง สิบข้อสอง สองครั้งบวกหนึ่งคงที่ บวกกันก็จะได้เท่ากับสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์มาวางบวกสองได้สองไล่ไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ดบวกสองได้เก้าก็จะได้สูตรที่หนึ่งนะแต้มรวมสองตัวล่างอยู่ที่ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับผม อ่า สูตรที่สองนะใช้หลักหมื่นบวกสิบบนนะบวกสิบหน่วยล่างบวกห้าคงที่ ก็จะได้เท่ากับ สาม อ่า สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสี่เอาสี่มาวางไล่ไปสี่ ห้า หก บวกสองได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ไล่ไปหนึ่ง สอง สามสูตรที่สองก็จะได้อยู่ที่สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแต้มรวมนะสูตรที่สามนะครับใช้ ร้อยคอสี่นะครับ ร้อยคอสี่ก็สีแดงๆนี่คือที่เอ็นมาร์กไว้เนี่ยนะ ตำแหน่ง แล้วก็คือใช้สองนะครับคูณสี่ สี่ สอง แปด แปดลบสามเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดแล้วไล่ไปแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอามาเรียงไว้นี่นี่นะครับแต้มรวมสองตัวล่างชนสามสูตรงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนห้า หก เจ็ดนะครับ จากสามสูตรนี้เนาะศูนย์ชนที่หนึ่ง สอง สามชนครบสามสูตรเอาไว้นี่หนึ่งตัว สอง สอง สองอ่ะอีกหนึ่งตัว สาม สาม สามอีกหนึ่งตัว สี่ มีสองสูตรไม่เอา นั่นแหละที่แอดบอกว่ามันเป็นตัวรองนั่นแหละ พอมันชนสองสูตรตัวนี้มันเอิญว่าพอแอดไปทำเลขดับมาสี่กับหกมันดับพอดีก็เลยไม่ได้เอาไปนะ ก็เลยได้ทำไว้ให้เห็นเป็นไฮไลท์นะครับห้า ห้า ห้านี่นะชนอีกตัวหนึ่งหก หกนะชนที่สองสูตรเจ็ด เจ็ด สองสูตรอันนี้ไม่มีเก้า เก้าชนสองสูตรอันนี้ไม่มีนะครับผม เอาครบสามสูตรน้องมดก็จะได้อยู่ที่ศูนย์ สอง สาม ห้านะแต้มรวมสองตัวล่างศูนย์ สอง สาม ห้า เอาไปชนกับ อ่า เอาไปชนกับเด่นล่างเนาะชนกับเด่นล่าง ก็จะได้ดังนี้นะครับผม เด่นล่างชนแต้มรวมงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนห้า หก เจ็ดนะครับแต้มนะครับศูนย์ สอง สาม ห้านะแต้มเด่น แล้วเลขเด่นที่ทำเมื่อสักครู่นี้เด่นล่างนะครับห้า หก เจ็ดนะ เอามาชนกันให้เป็น แต้มนะครับผมนะห้านะบวกห้าได้ศูนย์ก็คือศูนย์แต้ม ห้าบวกเจ็ดได้สองคือสองแต้มห้า บวกแปดก็คือห้าคู่แปด เท่ากับสามแต้ม ห้า ศูนย์ก็คือห้าแต้มนะครับผมนะถ้าห้าถ้าหกมาหก คู่กับสี่ก็คือบวกสี่ได้ศูนย์ก็คือศูนย์แต้มหก หก สองแต้มหก เจ็ด สามแต้มหก เก้า ห้าแต้มถ้าเจ็ดมา เจ็ด บวกสามก็คือเจ็ด สาม ศูนย์แต้มเจ็ด ห้า สองแต้มเจ็ด หก สามแต้มเจ็ด แปด ห้าแต้ม อันนี้จะมีเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดเนาะแล้วก็เจ็ด หก หก เจ็ดที่มัน อ่ากลับกันเนาะที่มันกลับตัวของมันด้วยนะครับผมแล้วทีนี้เอาไปชนกัน นี่นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น เด่นล่างชนแต้มรวมเมื่อสักครู่นี้เนาะอันนี้ก็คือสองตัวล่างตรงที่ได้ตัดไว้แล้วอ่า อันที่จุดแดงๆไม่มีไฮไลท์ก็คือชนแต้มรอง อันที่ ได้ไฮไลท์ไว้ก็คือชนแต้มเด่นนะที่ไม่ได้ไฮไลท์คือไม่ชนแต้มนะครับ บางท่านเพิ่งเข้ามาดูอาจจะไม่เข้าใจเนาะทีนี้ก็เริ่มต้นกันเลยนะ เอามาชนกันมีตัวไหนที่ชนกันกับตรงนี้กับที่ได้ไฮไลท์ไว้นะหรือว่ากับที่ไม่ได้ไฮไลท์หรือกับตรงไหนบ้าง แอดจะไฮไลท์ฝั่งนี้ไว้เลยนะครับห้าห้าไม่มีนะ ห้าเจ็ดอันนี้มีเจ็ดห้า นะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด นี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดตรงนี้นะ ห้าแปด เลขแปดจะมีสองแปด สามแปด สี่แปด ศูนย์แปดไม่มีเนาะห้าศูนย์ อันนี้มีศูนย์ห้า หกสี่อันนี้มีสี่หก หกหกไม่มีหกเจ็ด เจ็ดหกนี่อันนี้เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดหก สามแต้ม แล้วก็เจ็ดแปดอันนี้เจ็ดแปดมีนะครับ นี่นะครับ จะชนกันอยู่ที่ถ้าไม่เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็เอาเจ็ดสามลืมไปเจ็ดสามนั่นนี่สามเจ็ด ข้ามไปเท่านั้นนะโทษทีนะครับผม เจ็ดสามสามเจ็ดอ่าก็จะชนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถ้าไม่เอาไปกลับด้วยก็จะชนแค่หกนะหกหกคู่ชุดนะครับผม หกคู่ชุดเดี๋ยวทีนี้ มีตัวไหนบ้างเนาะเริ่มจากห้าเจ็ดเจ็ดห้าก่อน เดี๋ยวจะมองไม่ค่อยชัดเนาะจะไม่ค่อยเห็น ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกสี่อันนี้สี่หก หกเจ็ดอันนี้เจ็ดหก อันนี้เป็นตรงแล้วนะตรงอันนี้ไปกลับ <coughs> เจ็ดสาม เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดแปดนี่นะครับเจ็ดแปด นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่ชุดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า จากฝั่งนี้นะสามสี่สิบสองชุดเนาะสามสี่สิบสองฝั่งนี้ ยี่สิบห้าชุดนะ ชนกันนะชนกันอยู่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่ชุดนะครับหกคู่ชุดแค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวจะแยกออกมาไว้ให้นะครับผม ตามนี้นะ นี่นะครับผม ที่มันได้ชนกันเรียบร้อยแล้วนะจาก เด่นบนชนแต้มรวมชนสองตัวล่างตรง ที่มันชนกัน ครบสองสูตรแล้วก็ชนแต้มเด่นนี่เลยก็คือเจ็ดห้า ศูนย์ห้าสี่หก เจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดแปดนะครับผมนะ บางท่านก็บอกดับตัวนู้นดับตัวนี้ใช่ตัวนู้นตัวนี้โอ้โหครับผม ก็ขอบคุณที่แบ่งปันนะครับแต่จะให้ดีนะก็คือต่างคนต่างมีช่องเนาะ ก็เอาไปแบ่งปันทางช่องตัวเองดีกว่าแจกเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้เนาะ ไม่ต้องมาอาศัยช่องไอ้ของเรา เพื่อเป็นสื่อกลางหรอกนะครับเพราะคนต่างคนต่างมีช่องก็ทำไปเลยไปทำช่องเพราะว่ามันเด่นคนละอันอยู่แล้วมันเหมือนกับว่ายังไง เหมือนกับว่ามัน ถ้าเกิดภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ากวนหน้าด่างนะ เพราะว่าเลขนะมันก็ยังไงล่ะ มันที่ไปที่มามันไม่เหมือนกันหรอกเพราะสูตรบางครั้งบางทีก็บวกไม่เหมือนกันนะครับผม ตัวไหนใช่ตัวไหนไม่ใช่อะไรประมาณนี้มันก็มันไม่ใช่คอมเมนต์แบบว่าทักทายปรึกษามันเป็น คอมเมนต์แบบว่าเจาะจงที่จะแบ่งปันในส่วนตรงนี้แล้วก็คือว่าไปทำทางช่องนะ แล้วก็แบ่งปันไปเลยนะครับผมนะ <coughs> ครับผมก็เก็บไว้พิจารณานะครับผมนะสองตัวล่างตรงงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนห้า หกเจ็ดนะครับผม เจ็ดห้าศูนย์ห้าสี่หกเจ็ดหกสามเจ็ดเจ็ดแปดนะครับผมนะ ชอบก็ค่อยนำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผม เดี๋ยว เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวค่อยอยากจะลงอะไร เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับผม